สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเฉาก๊วยคาราเมลนมสดค่ะ ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีเฉาก๊วยค่ะ นมสดค่ะ นมข้นจืดค่ะ เรามาดูส่วนของคาราเมลกันต่อนะคะ ก็จะมีน้ำตาลโอทึงค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ น้ำตาลโอทึงแปดสิบกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลทรายไม่ฟอกสีนะคะ แปดสิบกรัมค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่า หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นยกขึ้นตั้งไฟเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าคาราเมลจะมีลักษณะข้นนะคะ ตอนนี้นะคะ คาราเมลเราก็เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จากนั้นปิดไฟยกออกจากเตาพักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาตุ๋นนมต่อค่ะ นำกระทะใส่น้ำตั้งไฟนะคะ จากนั้นวางหม้อลงไปค่ะ เทนมสดลงไปตุ๋นค่ะ เราจะตุ๋นพออุ่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปิดไฟยกออกจากเตาค่ะ วันนี้เราใช้นมสดนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ นมข้นจืด สี่สิบมิลลิลิตรค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ น้ำแข็งใส่แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะ จากนั้นใส่นมลงไปได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เฉาก๊วยลงไปตามชอบได้เลยค่ะ ราดคาราเมลลงไปค่ะ สี่สิบมิลลิลิตรนะคะ โรยน้ำตาลลงไปตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เฉาก๊วยคาราเมลนมสด ทำทานเองที่บ้านง่ายๆนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ดีค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ